ก็ต้องให้เครดิตของอาจารย์บรรจบชุนสวัสดิกุลนะครับแกเป็นปรมาจารย์ทางด้านการล้างพิษครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปีด้วยโรคมะเร็งนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับข้างบนจะอธิบายรูปข้างบนตรงนี้นิดนึงให้ทุกคนเห็นภาพนะครับช่วงที่เรากินคือรูปบนครับเมื่อเรากินอาหารมีสารอาหารเข้ามาภายในเซลล์มันจะกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของเราเราจะแบ่งเซลล์ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปก็คือมันจะมีขยะที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ถ้าเรากินตลอดเวลากินจุบจิบกินในปริมาณมากๆขยะในเซลล์มันจะเยอะและเมื่อเซลล์แบ่งตัวมากๆเซลล์มันก็จะไม่มีพื้นที่มากๆฮะมันจะมันจะไม่มีพื้นที่เยอะเซลล์เราก็จะใหญ่ขึ้นเซลล์ใหญ่ขึ้นก็แปลว่าเซลล์แก่นะครับ
อืม
มี หรือว่ามีขยะสะสมภายในเซลล์มากๆก็ทำให้เซลล์เสื่อมเป็นที่มาของโรคอัลไซเมอร์เป็นที่มาของการเสื่อมของหลายๆอวัยวะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกินน้อยแก่ช้ากินมากแก่เร็วและป่วยเร็วด้วย
อื
ส่วนรูปด้านล่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นภาวะออโตฟาจีคือร่างกายจะสร้างอวัยวะเล็กๆภายในเซลล์ขึ้นมาก็คือไอ้ตัวครึ่งวงกลมเป็นเสี้ยวพระจันทร์สีเหลืองนะครับตัวนี้เนี่ยจะมาเก็บกินขยะภายในเซลล์ทำให้เซลล์เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงเวลาเราแข็งแรงเราต้องแข็งแรงจากระดับเซลล์
ม อ
เราถึงจะแข็งแรงทุกอวัยวะทุกส่วนมีสุขภาพที่ดีมีป่วยด้วยโรคเรื้อรังต่างๆน้อยลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการอดอาหารบ้างไม่ใช่กินตลอดเวลาเราจะกำจัดของเสียทำให้เซลล์เราสดชื่นเซลล์เรา
ื ม
fresh อยู่ตลอดเวลานะครับก็เปรียบเหมือนกับหนูข้างบนหนูป่วยหนูแก่หนูอ้วนข้างล่างหนูจะสุขภาพดีอายุยืนและทำกิจวัตรประจำวันมีพลังงานมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ชีวิตเราก็มีสองด้านเหมือนกันไม่มีอะไรไม่มีสองครับเราก็ต้องมีช่วงการกินแล้วก็ช่วงอดอย่างเคสของน้องเมื่อกี้เนี่ยเขาอดเยอะกว่ากินผลที่ตามมาก็คือขาดโปรตีนอย่างรุนแรงนะครับสังเกตได้จากกล้ามเนื้อหนังติดกระดูกมีการสร้างเม็ดเลือดแดงต่ำมีภาวะการใช้ไขมันมาเป็นพลังงานที่เยอะเกินไปทำให้คอเลสเตอรอลสูงมากๆแล้วก็ทำให้สุขภาพโดยรวมไม่ดีทั้งเล็บทั้งผม
อืม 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 ครับ ครับ ครับ
ทุกๆอย่างครับการติดเชื้ออะไรจะมาหมดเพราะฉะนั้นเราจะต้อง รักษาสมดุลระหว่างการกินและการหยุดกินให้ดีครับ
อืมโอเคเมื่อกี้เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วมันแบบ เอ่อเป็นภาษาวิทยาศาสตร์นะครับแต่จริงๆก็คุยกับพี่หมอต้นมาก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราจะเอาสไลด์นี้มาแชร์ดีไหมคือ แต่ปรากฏว่าบางทีเนี่ยเอ่อเราสื่อทุกวันนี้มันเป็นสื่อฟรีอะครับพูดตรงๆเลยสื่อฟรีเพจ channel อะไรเต็มไปหมดเลย บางทีเนี่ยเราเราถ้าเกิดเราได้ได้ข้อมูลที่มันมีแหล่งอ้างอิงมีข้อมูลที่มันเป็น fact อะที่มันเป็นของจริงอะที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันสามารถดูได้อ้างอิงได้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้สักครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราจะได้รู้ไปเลยว่าอันเนี้ย มันคือของจริงอันนี้คือเชื่อถือได้แล้วบางทีเราเห็นแชร์ข้อมูลอย่างอื่นมาเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มัน มันไม่ได้พูดทั้งหมดมันพูดด้านเดียวนะครับก็เลยคุยว่าเอ๊ะมันอาจจะดูแบบ เป็นวิทยาศาสตร์นะครับแต่ก็คิดว่าเป็นประโยชน์แน่นอน